ประโยชน์ของการเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้คือการได้เป็นอริยบุคคล เพราะถ้าโยมไม่หวังอริยบุคคลไม่มีประโยชน์ สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาก็สอนเหมือนพระเจ้า ตั้ง3อย่าง กามุปาทานหลีกออกจากกาม ทิฏฐุปาทานการหลีกออกจากความเห็น นะ การยึดมั่นในความเห็นยึดมั่นในทิฏฐิ ศีลปตุปาทาน การหลีกออก นะ จากความยึดมั่น ในศีลพรต นะ นี่คือสามสิ่งที่สมณพราหมณ์ที่มีในโลก เขายังสอนเหมือนพระพุทธเจ้า พระศาสดาบอกเขาจึงยังมีสาวกอยู่ได้ มันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ดีไม่สุด ดีสามอันนี้ ยังต้องเวียนว่ายในสังสารวัฏ ออกไม่ได้ ถ้ายังต้องเวียนว่ายในสังสารวัฏสิ่งที่ สัตว์ต้องเจอแน่คืออะไร นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยอีกหลายล้านรอบ นะ เพราะลงไปแล้วเนี่ยอยู่ยาว นะ ดังนั้นให้พวกเราทราบว่าการท่องเที่ยวในสังสารวัฏเนี่ย ศาสดาเรานะซึ่งเป็นผู้พูดผิดไม่ได้ บอกเลยว่าโอกาสที่จะได้ขึ้นเป็นมนุษย์เนี่ยน้อยมาก ขึ้นแล้วก็ กายแตกทำลายแล้วก็ลงข้างล่างต่ออีกยาว เทวดาเช่นเดียวกัน เทวดาตายก็ลงนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ลงอีกยาว นะ ถ้าโยมมีพุทธังสรณังคัจฉามิ ให้โยมทราบเลยว่าพระเจ้าพูดผิดไม่ได้เป็นคุณสมบัติของศาสดาเรา นะ ซึ่งในพระสูตรนี้เป็นพระสูตรที่น่าตระหนัก นะ ต้องเป็นพระสูตรที่เป็นเครื่องเตือนใจพวกเราทุกคนว่า พวกเราเหลือเวลาอีกไม่นาน ถ้าไม่ได้อริยะ พวกเราจะต้องไปเวียนใน นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย นะ อีกนานแสนนาน นะ อายุคร่าวๆของนรกที่ตื้นที่สุด ซึ่งมีประมาณ10ชั้น นะ เปรียบเหมือนเกวียนที่บรรทุกงาของชาวโกศลมีอัตรา20ขาลี บรรทุกเมล็ดงาเต็ม ทุก100ปีบุรุษหยิบเอาเมล็ดงาออก1เมล็ด ทำอย่างนี้ไปทุก100ปี จนกระทั่งเมล็ดงาหมดทั้ง เล่มเกวียน ซึ่งมีอัตรา20ขาลีเนี่ย นี่เป็นอายุของนรก นะ พวกสัตว์นรกเป็นโอปปาติกะ นะผุดขึ้นมา ยมตายแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่อีก นะตราบเท่าที่ยังไม่หมดกรรม นะ ไม่ต้องอาศัยพ่อแม่ นะ เทวดาเหมือนกันนะก็ผุดขึ้นมาเหมือนกัน ระบบการเกิดของสัตว์ สัตว์มนุษย์มีระบบการเกิดกี่แบบ เทวดากี่แบบสัตว์นรกกี่แบบเปรตวิสัยกี่แบบเดรัจฉานกี่แบบผู้เจ้าแจกแจงหมด นะ นี่เป็นองค์ความรู้ที่เราควรจะทราบ ไม่มีประโยชน์อะไรที่ จะพากันไป ตั้งความหวังแค่เทวดา ถ้าตั้งความหวังแค่เทวดาก็คือนั่นคือเราหวังนรกไปด้วยคู่กัน พอเสร็จจากเทวดานี่คือไปนรกต่อเลย นะ ซึ่งพระเจ้าตรัสอยู่แล้วว่า สัตว์ที่จุติจาก เทวดา ไปแล้วเนี่ยกลับมาเกิดเป็นเทวดาอีกเหลือ เท่ากับเศษดินปลายเล็บนะ มีจำนวนน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดา ไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าความมากคือเท่ากับปริมาณดินในมหาปฐพี อัตราส่วนเทียบกับดินปลายเล็บที่จะได้กลับมาเกิดเป็นเทวดาอีก ตรัสครั้งที่สองสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วจะได้กลับไปเกิด เป็นมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่ จุติจากเทวดาไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่า นะ นี่อยากให้ผู้ใหม่ที่ไม่เคยได้ฟังพระสูตรนี้ได้ทราบ นะ อย่าไปฝันหวานว่าเราเป็นเทวดาแล้วจะเป็นเทวดาถาวรไม่มี เทวดาถาวรไม่มีและเทวดา ปุถุชนมีมากมหาศาลเกือบทั้งนั้นเป็นเทวดาปุถุชน ไม่ต่างกับมนุษย์ ปุถุชนเป็นส่วนมาก ปริมาณเท่ากับดินในมหาปฐพี ที่เป็นอริยะก็นิดเดียวเท่ากับเศษดินปลายเล็บ นะ พระสูตรเหล่านี้เป็นพระสูตรที่ควรทราบเร่งด่วน เพื่อให้เรามีความเพียร ในการสร้างกุศล กุศลอย่างยิ่งคือ อะไร สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่คือกุศลที่แท้จริง
8:45 น.
นะ อกุศลที่แท้จริงคือนิวรณ์ห้า พุทธเจ้าตรัสไว้แล้ว ถ้าเรามาวันนี้มาสร้างกุศลก็ เมื่อสักครู่ได้ทำแล้วนะ ได้นั่งนิ่งอย่างอริยะ เราเจริญสติปัฏฐานสี่ เจริญอานาปานสติ ได้ฟังสุตตะ ของตถาคต นะ ได้ความเข้าใจในอรรถในธรรม